ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องเดอะมาย รถซิ่งไทยแลนด์นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาไปดูรถคันใหม่นะครับเป็นรถของทางช่องเองนะ เพิ่งออกมาได้ไม่ถึง เอ่อ ประมาณสองเดือนที่แล้วนะ เป็นรถคันแรกของช่องเองนะครับผม ก็ไปเลยครับไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นรถของช่องเดอะมายนะครับ เพิ่งออกมาแล้วก็ใส่แม็กเป็นแม็ก ที อี ของ เอ่อ เอส พี พี นะครับผม เป็นตัว สองพันยี่สิบสอง เป็นหน้าเอ่อ เขี้ยวกุดอย่างนี้เลยนะ ป้ายแดงเพิ่งออกมาได้สองเดือน แต่ก็ยังไม่ได้ลงอะไรมากนะ แค่มีค้ำแล้วก็ ใส่ค้ำท้ายฝาท้ายแล้วก็ใส่ล็อกฝาท้าย เป็นงานแหวนนะครับผม ส่วนภายในก็ไม่มีอะไรนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวก็อาจจะมีเรื่อยๆเลย นี่ก็ลาไปก่อนนะครับผม